โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา เล่นลูกซอง7ปีกันนะ สิ่งที่เราก็คือห้ามประมาทนะผมเราต้องห้ามประมาท โดยเด็ดขาดนะ เนี่ยมาเล่นลูกซอง7ปีกันนะผม กับกลอซ่า7ปี เราจะโดดตรงนี้ ถึงเปล่าวะ มาเราจะมาลูกซอง7ปี เพราะว่าลูกซอง7ปีมันจะดีมากนะ เห็นเขาบอกกันนะ เห็นเขาบอกว่าลูกซอง7ปีมันดี
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
มากมันดีมากๆแต่ว่า ตอนนี้ผมจะได้หรือเปล่า ผมไม่น่าจะได้ผมไปหาของก่อน ขึ้นไม่ได้นะผม
ได้ปืนแล้ว
มีคนด้วย โอ้ยโอ้ยหาหน้าจอเร็วจัด เดี๋ยวผมรอ มันไอ้นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มตรงนั้นก่อนนะ เขายิงหัวซะด้วย ในโทก้อนเราก็เล่นโทก้อนไปก่อน โอเคดาวหนึ่งแล้ว เอาเหรียญก่อน ไม่ต้องแย่งกันเดินนะ โอเคเหรียญอยู่ตรงนู้นนะผม เราจะไปหาลูกซองกันนะ มาครับผม เว้ย ยิงหัว กอซ่ากอซ่า เฮ้ย ไม่นะ สี่ โอเคครบ1,500ละ วันนี้มาเล่นกอซ่า7ปีแล้วก็ลูกซอง7ปีนะผม ไป ลุยกันต่อ ไป ลูกซองนะ ปลานะผมเอ้ยมีคนด้วยนะ ตอนนี้ผมชูเพื่อนไม่ได้นะ โอเคมีคนชุบแล้ว โอ้ย สวย โอเคได้สโคป4แล้ว
Hitless mission accepted.
เปิดล่าเลยนะผม บนเหรอ ข้างบนปะ ไปก่อน ไปลากคิวแป๊บ เดี๋ยวไม่ได้คิว คนรถอย่างเดียว คิดว่าโหมดทั่วไปเนี่ย รถเยอะเร็ว หรือว่าเกมปิงวะ ด้านบน อยู่ด้านบนนะ อุ๊ย ไม่ไหวว่ะ น้อง ได้ปะวะ โอ้ ซอง7ปีผม ประมาทเฉย สวย
Triple kill.
ฮะ เอาใหม่ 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 พี่ทำไมไม่เอาซอง เราจะคอมโบซองซิ่งมานะ